การไหลเวียนเลือดไม่ดีนะคะ การไหลเวียนเลือดติดขัด อาการชาตามปลายมือปลายเท้า ก็ตรงนี้นะคะต้องขอออกตัวก่อนนะคะ ว่ายุ้ยเป็นแพทย์แผนไทยนะคะ ไม่ได้เป็นแพทย์แผนปัจจุบัน ดังนั้นการอธิบายเนี่ยเราจะเน้นการรักษาแบบสายแผนไทยเป็นหลักนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่มีอาการชาตามปลายมือปลายเท้านะคะเขาเรียกว่ามีปัญหาเรื่องธาตุไฟและธาตุลม เกิดอาการติดขัด หรือเกิดอาการไหลเวียนไม่ดีธาตุลมคืออะไรธาตุไฟคืออะไรธาตุลมคือการไหลเวียนของลมในตัวนะคะ มันมีปัญหาอาจจะไหลเวียนเยอะเกินไปนะคะ หรืออาจจะไหลเวียนน้อยเกินไปเกิดอาการติดขัดนะคะธาตุไฟก็คือความร้อนนะคะ พิษร้อนพิษจากความร้อนสะสมในตัวค่อนข้างสูง มันจึงทำให้เกิดการปั่นป่วน เสียการสมดุลของธาตุทั้ง 4 เกิดขึ้น มันจึงเกิดปัญหาสุขภาพตามมานะคะ ต่อมานะคะเรามาดูสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้คนส่วนใหญ่มีอาการเหล่านี้นะคะ ก็ข้อที่1นะคะ ส่วนมากเกิดจากพฤติกรรมนะคะ อิริยาบถการใช้ชีวิตที่ เดิมๆนะคะ อย่างเช่นนั่งนานเกินไป ยืนนานเกินไป การนั่งนานนะคะ ยืนนานเนี่ยมันทำให้เกิดอาการเกร็งหรือแข็งตัวของกล้ามเนื้อ เล่นมือถือนานก็เป็นนะคะ นั่งทำงานนานเป็นออฟฟิศซินโดรมแบบเนี้ยเขาเรียกว่าการเกิดอิริยาบถซ้ำๆทำในลักษณะซ้ำๆพอทำแบบนี้ซ้ำๆเป็นระยะเวลานานเนี่ยการไหลเวียนเลือดอะค่ะ มันก็เลยเกิดอาการติดขัดเลือดลม แทนที่มันจะเดินผ่านไหลผ่านได้สะดวก แต่มันเกิดอาการติดขัดก้อนลมที่มันกำลังจะดันไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยนะคะ มันมีลมร้อนด้วยนะคะ มันมีลมภายในตัวที่เกิดการผลักเข้าไปเนี่ย เกิดการติดขัด เกิดการกระจุกตัวกันเป็นก้อน ก็เลยแบบว่าส่งไปยังปลายประสาทไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยอาการชาปลายมือปลายเท้าที่เกิดขึ้นเนี่ยมักจะเกิดจากการสะสมใช้ชีวิตเดิมๆวิถีชีวิตเดิมๆ ต่อมานะคะข้อที่ 2 ที่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้มีอาการเหล่านี้นะคะ ก็คือเรื่องของอาหารนะคะ ให้คุณไปสังเกตตัวเองว่าถ้าคุณเป็นคนที่ชอบอาหารหวาน ชอบของทอดของมัน แป้งน้ำตาล หรือทานอาหารพวกเนื้อสัตว์บ่อยๆ หรือย่อยยาก สเต็กนะคะ หมูติดมัน พวกน้ำตาลเยอะๆ อย่างเช่น ชานมชาเขียว ชาไข่มุกต่างๆนะคะ น้ำหวานน้ำอัดลมหรือของหวาน ชีสขนมปังเบเกอรี่อะไรพวกนี้นะคะ ของเหล่านี้นะคะมันเกิดการสะสมของแป้ง พอแป้งมันสะสมหรือเข้าไปในตัวเยอะเนี่ย แล้วมันขับออกไม่ทันนะคะ เผาผลาญออกไม่ทันเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลส่วนเกิน ไขมันส่วนเกินสะสม อยู่ในเซลล์นะคะอยู่ในเซลล์อยู่ในร่างกายของเราพอมันสะสมเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะมันก็จะกลายเป็นไขมันพอกบริเวณภายในของเราเช่นไขมันสะสมตามผิวหนังหรือว่าเป็นไขมันสะสมบริเวณตับเนื้อเยื่อภายในบริเวณหน้าท้องบริเวณกระเพาะหรือทุกส่วนที่มันจะไปสะสมเพราะพวกไขมันพวกของเสียเหล่านี้ค่ะมันเกิดการสะสมภายในตัวลมในตัวธาตุไฟในตัวนะคะมันเกิดการสูบฉีดไม่สะดวกนะคะทางเดินของเลือดอะค่ะมันส่งไปไม่ได้นะคะเพราะมันมีไขมันมันอุดตันเส้นเลือดอยู่มันอุดตันท่อทางลมอยู่มันส่งไปไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเลือดหรือว่าลมเนี่ย คุณนึกถึงสายยางนะคะถ้าคนปกติเส้นเลือดปกติ น้ำผ่านสายยางจะไม่มีสิ่งกีดขวางหรือติดขัดแต่ถ้าวันไหนที่คุณกินอาหารพวกนี้เยอะๆนะคะมันจะเป็นก้อนไขมันมีตะไคร่มีทรายมีหินอะไรเกาะบริเวณผนังหรือสายยางของคุณหรือถ้ามันเกาะเยอะนะคะมันจะกลายเป็นฟองอากาศเลือดกับลมมันจะไปด้วยกันแต่ถ้าคนที่เลือดไหลเวียนไม่ดีเนี่ยมันจะมีทั้งเลือดทั้งลมสลับกันหมายความว่าฟองอากาศนะคะมันจะไปแทรกนะคะแทรกบริเวณ เส้นเลือดของเรานะคะมันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามึนๆงงๆนะคะเลือดไหลเวียนติดขัดหรือบางคนจะมีอาการเส้นเลือดหรือว่ากระตุกขึ้นบริเวณขาหรือว่าเกิดอาการตะคริวคนที่มีลักษณะความเสี่ยง ต่ออาการเหล่านี้เนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องของไขมันสูงนะคะคนที่เป็นเบาหวานคนที่เป็นความดันคนที่เป็นเส้นเลือดตีบของเสียในตัวมันเยอะนะคะทำให้เลือดมันติดขัดดังนั้นเนี่ยแน่นอนค่ะคนที่เป็นกลุ่มประเภทโรคเหล่านี้นะคะก็เลยมีปัญหาเรื่องชาตามปลายมือปลายเท้าแล้วก็อาการร้อนตามฝ่ามือฝ่าเท้ามากกว่าคนที่กินอาหารปกตินะคะหรือว่ากินอาหารพวกนี้น้อยนะคะก็ให้ลดพวกนี้ลงถ้าคนที่กินพวกอาหารติดหวานบ่อยๆหรือว่ากินอาหารของทอดของมันบ่อยๆให้ลองไปสังเกตบริเวณผิวหนังของตัวเองนะคะว่ามันจะเป็นคล้ายๆเขาเรียกแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่ามันเหลวนะคะมันเหลวมันข้นเนี่ย เนื้อของผิวนะคะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเหลวๆนะคะบีบขึ้นมาแบบนี้มันจะเหลวมันจะยุ่ยนะคะแสดงว่าไขมันภายในตัวเราเยอะอะค่ะมันเกิดการสะสม SLE หรือว่าคนเป็นภูมิแพ้ผิวหนังนะคะผิวหนังมีปัญหาพวกน้ำเหลืองพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกตุ่มตามผิวเยอะนะคะเป็นสิวเนี่ยให้งดของทอดของมันของหวานน้ำตาลต่างๆพวกแป้งนะคะเพราะมันทำให้เซลล์ผิวหนังเราค่ะเกิดการอักเสบเหมือนเราเพิ่มพิษร้อนเข้าไปนะคะธาตุไฟมันเยอะเกินไปต่อมานะคะข้อที่3ที่เป็นสาเหตุหลักเช่นกันนะคะที่ทำให้เกิดอาการชาหรือว่าร้อนตามตัวเนี่ยก็คือเรื่องของอารมณ์นะคะคุณลองไปสังเกตคนรอบข้างของเราหรือว่าตัวเราเองนะคะถ้าคนไหนที่มีลักษณะอารมณ์ที่ขี้หงุดหงิดขี้โมโห นะคะ เครียดจัดกังวลวิตกจริตเยอะเกินไป ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าอาการเพิ่มพิษร้อนทางอารมณ์นะคะ คุณจะสังเกตถ้าคนไหนที่โมโหมากๆเนี่ยจะมีอาการไมเกรนขึ้นหรือหัวร้อนเกิดขึ้นนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าธาตุไฟมันกำลังปะทุธาตุลมพิษมันกำลังปะทุ ถ้าคนไหนมีพฤติกรรมที่ใช้อารมณ์รุนแรง โกรธบ่อยเครียดบ่อย แน่นอนไฟกับลมพิษลมร้อน มันสะสมเยอะ พอมันสะสมสะสมเขาเรียกว่าไฟบริเวณอกมันจะร้อนนะคะ ถ้าคนไหนเครียดจัดคุณลองไปสังเกตนะคะ บริเวณอกของเราอะค่ะ มันจะร้อนนะคะ ไฟที่หัวใจมันเกิดขึ้นเขาเรียกว่าไฟสูมซวงนะคะ ภาษาแพทย์แผนไทยเขาเรียกปริไทยหักคีนะคะ ไฟสูมซวงบริเวณที่อกมันจะแผ่ซ่านไปตามบริเวณทั้งตัวนะคะ มันไปตามเส้นเลือดไปตามส่วนต่างๆที่มันจะไปได้ แต่สาเหตุหลักมันอยู่ที่ระบบที่บริเวณอกหัวใจ ถ้าคุณเกิดอาการเครียดนะคะ มันส่งผลคือหัวใจคุณจะร้อน บริเวณอกคุณจะร้อนทรวงอกคุณจะร้อน บริเวณนี้จะถูกเผานะคะ ปอดคุณจะร้อน การหายใจของคุณจะติดขัดมีปัญหา หัวใจจะร้อนจะเหนื่อยนะคะ ลงไปสังเกตตัวเองง่ายๆ พิษร้อนตรงนี้ค่ะ มันก็สามารถกระจายไปทุกส่วนของร่างกายเช่นกัน ถ้ามันเป็นแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆนะคะ มันเกิดการกระจุกที่เส้นเลือดนะคะ มันก็ส่งผ่านบริเวณแขนไปยังปลายประสาทปลายมือไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการพิษร้อนลมร้อนเกิดขึ้นนะคะ ฟองอากาศไปแทรกตามบริเวณเส้นเลือดของเราอะค่ะ มันก็จะเกิดอาการกระตุกหรือว่าติดติดขัดขัด เพราะฉะนั้นอาการชาปลายมือปลายเท้าเกิดจากสาเหตุอารมณ์นะคะ ความเครียดเป็นหลักแบบนี้ก็มีส่วนเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอารมณ์นะคะ พิษจากอารมณ์นะคะ เพิ่มธาตุไฟและธาตุลมพิษนะคะ ก็เป็นสาเหตุให้เกิดอาการชาได้เช่นกันนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 4 ที่ทำให้เกิดอาการชาตามตัวนะคะ ก็คือเรื่องของธาตุน้ำกัดนะคะธาตุน้ำกัดหรือเสมหะกัดธาตุน้ำคือน้ำในตัวเนี่ยมันเกิดการกัดเลือดกัดหนอง กลัดในภาษาแพทย์แผนไทยคือการเกิดอาการก้อนเป็นก้อน บีบตัวเป็นก้อน แข็งเหนียวหนืดนะคะทำให้อวัยวะภายในเนี่ยมันเกิดอาการข้นหรือว่าแข็งเลือดมันจะเดินไม่ดีนะคะเขาเรียกว่าเสมหะกลัดนะคะ เสมหะหรือว่าธาตุน้ำธาตุน้ำในตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำน้ำในข้อไขกระดูกนะคะธาตุน้ำในน้ำเหลืองต่างๆ น้ำเลือดสารคัดหลั่งต่างๆ ที่มันออกมานะคะ น้ำย่อยในกระเพาะอาหาร น้ำหล่อเลี้ยงนะคะน้ำเมือกต่างๆ ที่อยู่ในช่องคลอดนะคะ หรือว่าน้ำหล่อลื่นต่างๆ ที่มันอยู่ในอวัยวะภายในนะคะ หรือแม้กระทั่งพวกน้ำประจำเดือนอย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกว่าธาตุน้ำพอก้อนน้ำพวกนี้ค่ะ แทนที่มันจะเป็นน้ำที่มันไหลอยู่ในตัวแบบปล่อยผ่าน แต่พอถ้าธาตุไฟนะคะธาตุไฟเราเยอะ มันจะเกิดอาการเผานะคะ เผาน้ำในตัวให้มันแห้งนะคะ ไอเสมหะพวกนี้ในตัวเนี่ยมันจะเกิดอาการกัดตัวเป็นก้อนนะคะ อย่างเช่นถ้ามันไปเผาเกิดที่บริเวณในมดลูกนะคะ มันจะกลายเป็น ก้อนซีสนะคะไขมันที่มันเหลวๆหรือประจำเดือนอะไรต่างๆที่มันจะขับออกมันไม่ได้ขับออกธาตุไฟเราเยอะเกินไปความร้อนเราสูงเกินไปนะคะมันจะทำให้ตัวนี้เป็นก้อนนะคะก้อนซีสก้อนไขมันนะคะเป็นก้อนพังผืดอยู่ในมดลูกอย่างเงี้ยหรือถ้ามันไปกระจุกตัวบริเวณไหนมันก็จะเป็นก้อนส่วนนั้นถ้าเป็นก้อนบริเวณสมองก็จะเป็นเนื้องอกนะคะก้อนเนื้อที่ตายหรือว่าไขมันสะสมบริเวณก้อนสมองนะคะไปทับเส้นประสาทเนี่ยแบบนี้ก็ทำให้คุณกลายเป็นเรื่องของอัลไซเมอร์หรือว่าสมองมีปัญหาอย่างเงี้ยนะคะการไหลเวียนเลือดระบบประสาทมันไม่ดีถ้าระบบประสาทหรือว่าสมองมันมีปัญหานะคะสมองเป็นศูนย์รวมของการสั่งการสั่งงานทุกอย่างในร่างกายถ้าก้อนตรงนี้นะคะมันไปเกิดทับบริเวณสมองนะคะก้อนเนื้อก้อนซีสก้อนไขมันก้อนเสมหะเนี่ย มันก็จะทำให้คุณก็จะมีอาการแบบบางคนก็จะปากเบี้ยวนะคะบางคนก็จะมือเท้าอ่อนแรงอย่างเงี้ยตามปลายมือปลายเท้ามีปัญหาแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยธาตุน้ำนะคะน้ำในตัวเนี่ย พยายามให้เกิดความสมดุลนะคะอย่าให้พิษร้อนจากอารมณ์จากอาหารจากอะไรกระทบนะคะน้ำมันต้องอยู่ในสภาวะสมดุลคือร้อนเย็นเท่ากันแต่ถ้าวันไหนที่ธาตุน้ำของเราผิดปกติ ธาตุน้ำเยอะเกินไปแล้วเกิดธาตุไฟปะทุขึ้นมามันจะเกิดการปั่นป่วนของธาตุนะคะธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมันจะเกิดการปั่นป่วนแล้วเกิดอาการเสียสมดุลแล้วเกิดอาการป่วยขึ้นมาแบบนี้นะคะอาการป่วยของร่างกายของคนเนี่ยทางสายแผนไทยเขาเรียกว่าความแปรปรวนของธาตุทั้ง4นะคะถ้าธาตุทั้ง4ของเราระบบของเราเนี่ยเกิดการสมดุลนะคะอุณหภูมิร่างกายไม่เสียสมดุลไม่ได้มีพิษร้อนลมร้อนลมพิษไม่ได้เกิดขึ้นนะคะไฟร้อนในตัวไม่ได้เกิดขึ้นนะคะน้ำในร่างกายไม่ได้เกิดการปะทุไม่ได้มีเสมหะเยอะไม่ได้มีอะไรมากระทบ ร่างกายของเราจะไม่มีความผิดปกติใดๆการผิดปกติในร่างกายคือการเสียสมดุลของธาตุทั้ง4เกิดอาการผิดปกติหรือติดขัดไปนะคะเพราะฉะนั้นการจะทำให้ร่างกายดีคือการดึงสมดุลให้อยู่เป็นกลางถ้าร้อนเกินไปเราปรับร่างกายให้มันเย็นให้อยู่สมดุลถ้าเย็นเกินไปเราต้องปรับให้มันสมดุลแบบนี้นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยวิธีการดูแลรักษาสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของอาการชาปลายมือปลายเท้าหรือการไหลเวียนเลือดไม่ดีนะคะ 1. คุณต้องกลับไปดูตัวเองก่อนว่าเรามีปัญหาจุดไหน จุดบอดของเราคืออะไร เราทำพฤติกรรมอะไรที่มันสะสมมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันและยังแก้ไม่หายลองไปสังเกตตัวเอง 1. คุณชอบทานหวานไหมชอบทานไขมันไหมดื่มน้ำน้อยไหมนะคะของทอดของมันลดได้ไหม ถ้าคนที่ชอบทานอาหารหวานนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะกินยาความดันยาเบาหวาน มันก็แค่คุมนะคะ มันไม่ได้หาย คนที่จะปกติคือคนที่ไม่กินยา ดังนั้นคุณต้องคุมอาหารให้มันปกตินะคะ ชีวิตปกติของคนคือไม่ได้กินยานะคะ ยาเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นหรือว่าฉุกเฉินเท่านั้นที่จะควรกิน ไม่ใช่เป็นอาหารที่ต้องกินในชีวิตประจำวัน เพราะว่ามันกินทุกวันเนี่ยมันก็เกิดการสะสมได้ กินยาเยอะกินยาเคมีเป็นระยะเวลา 2-3 ปี 5 ปี 10 ปีติดต่อกันแน่นอนค่ะ ตับไตมันต้องพังอยู่แล้วนะคะ โรคในอนาคตตามมามันเยอะนะคะ ถ้าเป็นไปได้ปรับที่อาหารนะคะ ทุกอย่างปรับที่อาหารก่อน ไปสังเกตตัวเองว่าเป็นคนขี้โมโห วิตกจริตขี้หงุดหงิดไหม เรื่องอารมณ์อะค่ะ เรื่องอารมณ์มันเกิดธาตุไฟ บางคนไม่รู้ตัวเนี่ยกินอาหารถูกสุขลักษณะ รู้จักการปรับสมดุลร่างกายร้อนเย็นเป็นอย่างดี รู้จักสมุนไพรวิธีการกินอาหารเป็นอย่างดี แต่ข้อเสียของคุณคือคุณเป็นคนขี้หงุดหงิด อารมณ์โมโห ย้ำคิดย้ำทำวิตกจริตคิดมาก คิดเล็กคิดน้อยคิดอะไรไปหมดเครียดนะคะ เป็นโรคเครียดอย่างเงี้ยนะคะ เป็นโรคแพนิคอย่างเงี้ย โรคแบบย้ำคิดย้ำทำแบบนี้นะคะ ต้องเลิกนะคะ จิตนะคะ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ร่างกายมันจะดีแค่ไหน แต่จิตใจมันร้อนรุ่มอยู่ตลอดเวลา มันไม่สามารถทำให้ร่างกายคุณดีได้นะคะ ป่วยเพราะสภาวะจิตจะหนักกว่าป่วยเพราะการทานอาหาร ของแบบนี้ไม่มีใครช่วยคุณได้นะคะ คุณต้องฝึกจิตเอาเอง ให้มันนิ่ง ให้มันสะอาด ให้มันอยู่ไม่ร้อนนะคะ ให้มันไม่ร้อน อะไรที่ลดได้ลดนะคะ เรื่องของอารมณ์หงุดหงิดนะคะ อารมณ์บ่นนะคะ บ่นลดบ่นได้ก็ลดนะคะ ลดคิดมาก ลดนินทา ลดเจ้ากี้เจ้าการ ลดนั่นลดนี่คืออะไรก็ตามที่มันส่งผลต่อระบบประสาท หรือระบบความคิดหรืออารมณ์ของคุณที่มันไม่ดีอะค่ะ ต้องออกนะคะ ต้องเอาออก หรือบางคนอ่านข่าวเยอะ ดูข่าวเยอะ วิตกจริตเกินไปอย่างเงี้ยนะคะ บางอย่างเราต้องสละออกปล่อยออกของแบบนี้มันต้องรู้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่มีหมอที่ไหนรักษาได้นะคะ เกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับจิตหรืออารมณ์เนี่ย มันต้องรู้ตัวเองนะคะ ว่าเราจะสามารถปล่อยวางหรือทำใจให้เป็นกลางได้ไหม เราจะขจัดขยะในใจเราได้ไหมนะคะ บางอย่างข้อมูลต่างๆอย่างยุ้ยเป็นคนที่ไม่ดูข่าวอะไรที่มันไม่ได้ดีต่อชีวิตนะคะ ข่าวฆ่าคนตายหรือว่าอาชญากรอะไรต่างๆเนี่ยเราจะไม่ดู เพราะว่าดูแล้วหงุดหงิด เราเลือกที่จะไม่ดู หรือข่าวอะไรที่โศกเศร้า เราปล่อยผ่านโรคต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ปล่อยผ่านแค่ชีวิตแบบเป็นกลางปล่อยวางนะคะ ไม่ต้องไปเครียดอะไรเยอะนะคะ พอเราไม่เครียดเนี่ยนะคะ จิตเราก็จะอยู่สมดุล ถ้าเราปรับเรื่องอาหารดีแล้ว ปรับเรื่องจิตดีแล้ว 2 อย่างนี้โอเคแล้วนะคะ เราไปปรับอีกเรื่องหนึ่งคือข้อที่ 3 เรื่องของการดื่มน้ำยุ้ยให้ความสำคัญมากนะคะ อาการไหลเวียนเลือดติดขัดเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ มักดื่มน้ำน้อย หรือดื่มน้ำเย็นบ่อย คนดื่มน้ำน้อยแน่นอนอยู่แล้วว่าตัวของมนุษย์มีน้ำเป็นส่วนประกอบหลักแล้วทั้งร่างกาย แต่ถ้าเราดื่มน้ำน้อยกินอาหารเยอะๆๆเข้าไป แล้วไม่ดื่มน้ำเพื่อเอาพิษในอุจจาระปัสสาวะออกเลยเนี่ยไม่ได้ล้างเลือดเลย ไม่ค่อยได้กินน้ำล้างพิษในตัวออกเลยเนี่ยแน่นอนค่ะมันก็สะสมโรคนะคะ การไหลเวียนเลือดมันติดขัด ยิ่งกิน น้ำแข็งน้ำเย็นน้ำหวาน เหมือนเป็นการอัดพิษเข้าไปนะคะทำให้เลือดคุณติดขัดกว่าเดิม ดังนั้นเนี่ยน้ำนะคะ แนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาอาการเหล่านี้นะคะ ควรเป็นน้ำอุ่น ธรรมดาไม่ได้ร้อนจัดนะคะ น้ำอุ่นนิดๆหรือน้ำอุณหภูมิห้องหรือปกติเนี่ยจะดีที่สุดนะคะ เพราะการดื่มน้ำบ่อยๆเนี่ยมันเป็นการปรับสมดุลเลือดนะคะ ให้เลือดที่มันเป็นพิษเป็นกรดเนี่ยได้ขับออกไปชะล้างของเสียในร่างกายออกไป แต่ต้องดูตัวเองด้วยนะคะว่ากินน้ำเยอะเกินไปก็ล้นปอดได้ล้นกระเพาะได้ ต้องกินดื่มยังไงก็ได้ให้มันไม่รู้สึกว่าเราอึดอัดท้อง ถ้าคนบางคนน่ะดื่มน้ำเยอะๆ 2-3 ลิตรต่อวัน บางคนมันทานได้ บางคนทานไม่ได้นะคะ บางคนก็แค่1ลิตรก็พอ บางคนอยู่เฉยๆนิ่งนอนอยู่เฉยๆกินแล้วนอนกินแล้วนอนเงี้ย1ลิตรก็เพียงพอ1ถึง 1.5 ลิตรก็เพียงพอ แต่ถ้าคนไหนออกแรงเยอะตัวใหญ่ออกกำลังกายเยอะน้ำเขาต้องกิน 2-3 ลิตรนะคะถึงจะเพียงพออย่างเงี้ยนะคะ ให้ดูตัวเองเป็นหลัก หรือบางคนน่ะไม่รู้ตัวเองนะคะ ไปอัดน้ำเยอะเกินไปทั้งที่นอนอยู่บ้านเฉยๆมันไม่ได้ออกแรงไงแต่พอกินน้ำเข้าไปมันอืดท้องกลายเป็น กรดไหลย้อนหรือจุกเสียก หรืออาหารไม่ย่อยแทนอย่างเงี้ยเนี่ยคือสภาวะน้ำเป็นพิษน้ำล้นกระเพาะน้ำล้นปอดหรือน้ำในตัวมันเยอะเกินไปมันขับไม่ออกพอน้ำเกิดอาการกินเข้าไปกินน้ำเข้าไปเยอะเกินไป การย่อยอาหารมันเสียนะคะ น้ำย่อยน้ำกรดมันถูกทำลายเพราะมันเยอะเกินไป ดังนั้นการดื่มน้ำยุ้ยไม่ได้บอกว่าคุณต้องกินน้ำเท่าไหร่นะคะ ให้ไปกินเองตามร่างกาย 1-3 ลิตรตามความเหมาะสม ส่วนตัวยุ้ยเองเนี่ยประมาณ 1.5 ลิตรนะคะต่อวันประมาณนี้กินให้ได้ แต่ถ้าวันไหนที่ 2-3 ลิตรได้ก็คือจะออกกำลังกายเยอะมันจะกินน้ำเยอะมากกว่าปกติอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าคนแก่ไม่จำเป็นต้องถึงขนาด 2-3 ลิตรก็ได้ เพราะว่าคุณไม่ได้ออกแรงนะคะ ก็ทานให้เหมาะสม ทานให้ท้องไม่อืดนะคะ ไม่ทำให้อวัยวะภายในเนี่ยทำงานหนักเกินไปนะคะ ข้อที่3นะคะ วิธีแก้ไขปัญหาอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของ การออกกำลังกายเบาๆนะคะ อย่างที่บอกว่าคนที่มีปัญหาเรื่องของการไหลเวียนติดขัดเนี่ยมันเกิดจากอาการที่คุณนั่งนานทำอะไรแบบเดิมๆนานๆนะคะ เดินนานยืนนานนั่งนานทั้งทำงานนานเกินไปเนี่ยมันจะเกิดการแข็งตัวของกล้ามเนื้อ ดังนั้น คุณควรออกกำลังกายแบบเบาๆที่เน้นในลักษณะยืดเส้นยืดสายนะคะ เช่นการออกกำลังกายแบบโยคะ การนวดผ่อนคลาย การนวดแก้เส้นหรือนวดแผนไทย การนวดเนี่ยมันเป็นการยืดนะคะ ยืดพังผืดที่มันแข็งมันเหนียว หรืออะไรที่ลมมันติดขัดมันเป็นก้อนอยู่ในตัวของเราให้มันคลาย พอมันคลายเลือดมันจะไหลเวียนดีนะคะ โดยส่วนตัวของยุ้ยเองเนี่ยจะนวดประมาณเดือนหนึ่งน่ะประมาณ 1-2 ครั้งนะคะ นวดเป็นประจำค่ะ พอเรานวดเป็นประจำเนี่ยมันเหมือนกันเราทำงานทุกวันเรานั่งทุกวันเราเล่นมือถือทุกวันมันเกิดอาการเกร็ง มือเราก็เกร็งแขนเราก็เกร็งหลังเราก็เกร็งเกร็งไปหมด บางทีเราก็ปวดหลังนะคะ นั่งนานบางทีบางคนเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือปวดหัวไมเกรนบ่อยๆ คุณต้องนวดนะคะ นวดนวดด้วยนะคะ กินน้ำเยอะๆด้วย แล้วก็ถ่ายพิษออกไปด้วยอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะหายเอง การนวดเนี่ยมันเป็นวิธีการรักษาแบบหนึ่งของแพทย์แผนไทยนะคะ นวดคลายเส้น นวดผ่อนคลายนะคะ คุณจะไปนวดแผนไทยแบบกับหมอแผนไทยโดยเฉพาะจับจุดแก้เส้นแบบนั้นก็ดี ถ้าคนเป็นหนักๆ แต่ถ้าเป็นธรรมดานะคะ ก็ไปนวดตามร้านนวดทั่วไปก็ได้นะคะ เพื่อมันให้มันผ่อนคลายหรือเส้นที่มันตึงยึดนะคะแพทย์ที่เป็นหมอนวดอะไรก็เก่งๆก็มีเยอะนะคะ ทั่วไปก็ได้อย่างน้อยอ่ะคุณก็ได้คลายเส้นได้คลายกล้ามเนื้อให้มันไม่ติดขัดไม่แข็งตัว ข้อที่ 4 ที่อยากแนะนำอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอไม่อดนอนนะคะทำไมถึงแนะนำแบบนี้ เพราะการอดหลับอดนอนคุณจะสังเกตไหมว่าถ้าคนไหนทำงานเยอะๆแล้วพักผ่อนน้อย มันจะมีปัญหาสุขภาพนะคะ ก็คือ วันไหนที่คุณไม่ได้หลับเต็มที่เนี่ยคุณจะรู้สึกตื่นมารู้สึกเพลียๆหรือว่าปวดหัวขึ้นมา บางคนก็จะรู้สึกว่าเป็นภูมิแพ้ บางคนจะมีไมเกรนขึ้นมาแบบเนี้ยในการพักผ่อนที่น้อยหรือไม่เพียงพอนะคะ หรือหลับไม่สนิทเนี่ยมันทำให้ร่างกายสมองมันตื่นตัวตลอดเวลา เหมือนเราได้ทำงานตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นธาตุไฟธาตุลมมันกำเริบ สมองมันสั่งการตลอดนะคะ มันก็เลยเกิดอาการไฟกำเริบ ดังนั้นถ้าจะลดไฟลดลมที่มันเยอะเกินในตัว หลับนะคะ หลับให้เพียงพอ การนอนหลับที่เพียงพอเนี่ยมันเป็นการฟื้นฟูเซลล์ของคุณนะคะ ให้ปกติด้วยนะคะ คนที่ไม่ค่อยนอนนะคะ มันจะฟื้นฟูได้น้อย แล้วก็จะค่อนข้างดูแก่กว่าวัยด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณรู้สาเหตุของการเกิดโรคของคุณว่ามันเกิดมาจากไหน คุณไปคิดเอาเองนะคะ ว่าคุณควรจะทำยังไงยุ้ยแนะนำแล้วว่าสาเหตุมันเกิดจากพวกนี้นะคะ ให้ไปลดในส่วนไหน ให้ไปเพิ่มส่วนไหนที่มันเหมาะสมกับร่างกายของคุณ คุณรู้เองนะคะ ให้ความรู้ขนาดนี้แล้วถ้าเอาไปใช้รับรองว่าคุณจะมีสุขภาพที่ดีโดยที่ไม่ต้องกินยาเลยก็ได้ ถ้าคุณปรับตามนี้นะคะ แต่ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพซึ่งมันสะสมมานานแล้ว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมันนานแล้วคุณกินยามาเยอะทำยังไงดี มันสะสมในตัวมาเยอะมากเลยเอาคุณกินอาหารคุณไม่เคยดีท็อกไม่เคยถ่ายพิษไม่เคยอะไรเลย ปรับอาหารก่อน พอปรับอาหารปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตทุกอย่าง แล้วอย่าลืมล้างพิษนะคะ พิษในตัวพิษที่มันสะสมในเลือด ที่คุณกินอะไรมานะคะ มาเยอะแยะตลอดชีวิตของคุณมา มันฝังอยู่ในตัว ถ้าคนที่ไม่เคยล้างพิษหรือขจัดพิษในเลือดคุณออกเลย ผิวตัวของคุณเนี่ยมันจะมีติ่งมีหูดเกิดขึ้น หรือบางคนนี่จะมีฝ้านะคะ ถ้าร้อนจัดเนี่ยถ้าบางคนที่เกิดฝ้าที่บริเวณหน้านะคะ เป็นหน้าผาก เอาฝ้าเลือดฝ้าอะไรเนี้ยมันเกิดจากฮอร์โมน ระบบร่างกายของเรามีปัญหา คือพิษร้อน ไฟร้อนมันเกิดอาการเผานะคะ เผาเลือดเผาทุกอย่างให้มันแห้งหน้าของเรามันก็เลยเป็นฝ้า ถ้าเผาบริเวณหัว ไฟลมมันขึ้นบริเวณหัวทุกวันทุกวันเครียดทุกวัน ผมคุณก็จะร่วงนะคะ หรือว่าคนที่แบบว่าผมแตกปลายผมบางอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยก็เกิดจากพิษร้อนเช่นกัน เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาจากต้นตอปัญหาคือแก้ที่ ต้นเหตุนะคะ ต้นเหตุมาจากไหนแก้ตรงบริเวณจุดนั้น แต่ถ้าคุณจะคลีนหรือทำความสะอาดเลือดของคุณ ต้องล้างพิษเลือดอย่างเดียวเนี่ยคือตรงจุดที่สุด คือพิษของเสียที่มันอยู่ในตัวไม่ว่าจะเป็นพวกอุจจาระเก่านะคะ ตะกอนหินปูนที่มันฝังอยู่ในตับในไตของคุณหรือประจำเดือนเก่าไขมันอะไรที่มันอุดตันในเส้นเลือดของคุณ มันต้องเคลียร์ออก พอมันเคลียร์ออกหมดแล้ว เลือดมันไหลเวียนดี ระบบลมพิษนะคะความร้อนที่มันเยอะเกินไป ลมมันจะสงบนะคะ ความร้อนมันจะลดลงนะคะ ความสมดุลของร่างกายเกิดขึ้น แล้วร่างกายเราจะไม่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีปัญหาเรื่องของการติดขัดหรือการไหลเวียนเลือดเนี่ยก็เข้ามาปรึกษายุ้ยก่อนได้นะคะ ทางเพจนะคะเพจภู่หลานเลยนะคะ หรือว่าทักไลน์ไปก็ได้นะคะ ก็ สำหรับคลิปอื่นๆเนี่ยเกี่ยวกับของภู่หลานนะคะ ก็จะมีอยู่ใน YouTube นะคะหมอยุ้ยภู่หลานรีวิวการทานะคะ เข้าไปศึกษาต่อได้ แล้วก็รีวิวสินค้าก็ไปอยู่ที่เฟซแก้มยุ้ยภู่หลานนะคะ เป็นเฟซส่วนตัวของยุ้ยก็เข้าไปติดตามได้เช่นกันนะคะ